สลิมคอฟที่สุดแห่งกาแฟควบคุมน้ำหนักที่มียอดสั่งจองทะลุหนึ่งล้านกล่องหลังจากเปิดตัวเพียงสัปดาห์เดียวได้รับการตอบรับอย่างสูงสุดในขณะนี้ผอมจริงขาวจริงสวยจริงในเจ็ดวันสลิมคอฟช่วยคุณได้พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ที่ว่างสำหรับคุณ สลิมคอฟโทร หนึ่งเจ็ดเก้าสี่
โปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง ยี่สิบห้า วันได้พิสูจน์มาแล้วโดยคุณแม่ลูกสองคุณสุซานไนท์กับความสำเร็จย้อนอดีตความสำเร็จที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเองตอนหลังคลอดลูกคนที่หนึ่งจากน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมลดลงเหลือเพียง สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมด้วยโปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง ยี่สิบห้า วันและลูกคนที่สองน้ำหนักตอนหลังคลอดจาก หกสิบแปด กิโลกรัมลดลงเหลือเพียง สี่สิบห้า กิโลกรัมด้วยโปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง ยี่สิบห้า วันเช่นกันแล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความสวยเร็วด่วนเพียง ยี่สิบห้า วันโปรแกรมสวยเร็วด่วนเพียง ยี่สิบห้า วันจะทำให้คุณผอมขาวหุ่นดีเพียง ยี่สิบห้า วันเท่านั้นจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทพิเศษเหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ท่านผู้ชมนี่นะคะก็คือโปรแกรม Slim Cop ยี่สิบห้า วันนั่นเอง
ว้าวนะครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับวันนี้คุณซูซานยังพาคุณผู้ชมจากจากทางบ้านนะ
นี่อ่าค่ะ อ่าเรียกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะมาในห้องส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ใช่ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าหลากหลายปัญหามากเลยนะคะทั้งสามท่านนะคะนี่นะคะขออนุญาตคนกลางเดินขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่เหมือนกันนะคะคุณแม่ลูก
โอ้โหฮะ ครับคนกลางนะฮะ ครับ โอ้โหนะฮะ อ่าครับครับ
ลูกหนึ่งนะคะตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ฮะ
สี่สิบห้ากิโลแล้วตอนที่หลังคลอดนี่น้ำหนักกี่กิโลคะ
สี่สิบห้า โอ
เจ็ดสิบกิโล
้
ลดไปถึงยี่สิบห้ากิโลค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านที่สองค่ะเดี๋ยวขอเชิญท่านนี้ก่อนนี่นะคะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ครับ ครับอ่ะนะครับเชิญท่านนี้เลยนะครับ ครับ
เท่าไหร่นะคะ
สี่สิบ
สี่สิบเป็นคนร่างเล็กมากไม่น่าจะเชื่อนะคะ
อ๋อ ครับ ฮะ
เพราะไม่น่าจะเชื่อว่าถ้าบอกว่าลดมาแล้วยี่สิบกิโลก็แปลว่าเคยหนักถึงหกสิบโลถ้าเปรียบเทียบระหว่างนะคะคุณอ้อยนี่คุณอ้อยของเรานะคะและนี่ค่ะคนสุดท้ายของเรา
ยี่สิบโลโอ้โห ครับ คุณอ้อยนะฮะ ครับครับ สาวสวยคนสุดท้ายของเรานะฮะท่านนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่า
โอ้โห อันนี้ไม่น่าจะเชื่อนะคะ
อ่านะครับดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยผอมเพรียวแบบนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็มีประสบการณ์มาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ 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 เรียกว่าสัดส่วนคือเฉพาะส่วนต้องบอกนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าคุณไนท์เนี่ยนะคะมีสัดส่วนคือหน้าท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้ำหนักเนี่ยจะลดลงไม่ได้เยอะแต่ว่าสัดส่วนที่หายไปคือ
ใช่นะครับ ครับ ฮะ อ่ามีหน้าท้อง อ่า ใช่นะครับ โอ้โหหน้าทงหน้าท้องนะฮะทราบมาว่าน้ำหนักหายไปเพียงแค่ห้ากิโลกรัม
แน่ นะคะ อ่า
นะฮะแต่ว่าสัดส่วนนี้เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
งั้นหันข้างเลยค่ะเพราะว่าเรามีปัญหาเน้นหน้าท้องเรามาดูกันที่หน้าท้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ อ่าครับ อ่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
อู้ เห็นไหมคะ
เพรียวมากนะฮะ
ไม่น่าเชื่อค่ะท่านผู้ชมใครจะไปคิดนี่แหละค่ะคือเรียกว่านะคะผู้ที่ประสบความสำเร็จของเราถึงสามท่านนะคะเรียกว่าปัญหาหลากหลายเลยคุณอุ๋ยนี่ยี่สิบห้ากิโลค
ครับ อ่า ครับ สามท่านนะครับ ครับ ครับ
ุณอ้อยยี่สิบกิโลนะคะแต่นี่ค่ะคุณไนท์ของเรานะคะต้องบอกเลยนะคะว่าลดไปห้ากิโลน้อยสุดจริงเพราะว่าเป็นคนไม่มีน้ำหนักส่วนเกินเยอะมากแต่เป็นลาบเป็นลาบเลยทีเดียวนะคะโอ้
ยี่สิบกิโล ครับ ครับ อ่า ครับ เออ <laughs> สัดส่วนนะอันนี้สำคัญจริงๆครับ
ย งั้นเราจะต้องตบมือนะคะให้สำหรับผู้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จของเราค่ะ
โอ้โหยินดีด้ว่ยนะครับกับทุกท่านเลยนะฮะ
นี
โปรแกรมหุ่นดีภายใน ยี่สิบห้า วันผอมลงอย่างรวดเร็วไม่กลับมาอ้วนอีกกำจัดไขมันทุกสัดส่วนโปรแกรมหุ่นดีภายใน ยี่สิบห้า วันเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นการันตีโดยคุณซูซานไนท์คุณแม่ลูกสองหุ่นดีได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแถมฟรีแก้วสลิมคอฟอีกหนึ่งใบฟรีทันทีท้าพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง call center สายด่วนโทร หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ เซตบาโคนิโกไฮโซซีรีส์สามขั้นตอนความสวยที่ได้ทำการวิจัยกับผู้ที่มีปัญหาต่างๆบนผิวหน้าโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหารูขุมขนกว้างก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเพียงเจ็ดวัน และปัญหาริ้วรอย หย่อนคล้อย ร่องลึก ทุกปัญหาแก้ไขได้อย่างง่ายดายด้วยเซตบาโคนิโกไฮโซซีรีส์ ด้วยกระบวนการทำงานของสามขั้นตอนสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบกลไกเซลล์ใต้ผิวหนังด้วยส่วนผสมที่สำคัญได้แก่ไข่มุกเซาซีไข่ปลาคาเวียร์ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และสารสกัดจากผลทับทิม จึงสามารถช่วยแก้ไขทุกๆปัญหาได้อย่างรวดเร็วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงเพียงครั้งแรกที่สัมผัส เซตบาโคนิโกไฮโซซีรีส์สามขั้นตอนความสวยที่ช่วยกระชับรูขุมขนกระชับผิวหน้าเห็นผลการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสเราก็ไม่รอช้าที่จะจัดมาเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับคุณเพียงคุณสั่งซื้อเซตบาโคนิโกไฮโซซีรีส์หนึ่งเซตเราก็แถมให้คุณไปเลยฟรีๆทันทีอีกหนึ่งเซตแต่เท่านั้นยังไม่พอคุณจะยังได้รับเซรั่มกระชับรูขุมขนหนึ่งชิ้นเซรั่มเติมเต็มร่องลึกริ้วรอยอีกหนึ่งชิ้นและเซรั่มแก้ปัญหาฝ้ากระอีกหนึ่งชิ้นไปฟรีๆทันทีและทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้จากราคารวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราจะให้คุณจ่ายในราคาเบาๆสบายกระเป๋าเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดแน่นอนจากราคาเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอย่ารอช้าโทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center สายด่วนโทร หนึ่งเจ็ดเก้าสี่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับ
บ
ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะกลับเข้าสู่รายการเช่นเดิมนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราเนี่ยนะคะ จะนำในเรื่องของความอ่อนเยาว์มาฝากท่านผู้ชม
อ่ะ
ใช่นะฮะ
อ่า
สิ่งนี้สำคัญนะ
พูดถึงความอ่อนเยาว์เนี่ยใครๆก็อยากมี
<laughs> ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเรายิ่งอายุเยอะแล้วเนี่ยความอ่อนเยาว์มันจะเหลือน้อยลงไปแล้ว
ค่ะ เออก็ต้องรู้ถึงปัญหาก่อนว่าไอ้ปัญหาอะไร
อืม
ใช่
ที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ แก่ก่อนวัย
อา
อ่า เรื่องแก่หันไปทางอื่นฮะ
อ่า อ่ะ
ใช่
นะฮะ
อะไรคะ
<laughs> ถ้าพูดถึงความแก่
อ๋อ
ครับผม
แล้วเนี่ยนะฮะหลายท่าน
ค่ะแปลว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะคนนี้
<laughs> หลายท่านอาจจะนึกถึงริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสัญญาณของความแก่เนี่ยนะคุณผู้ชมนะฮะมันมีอยู่หนึ่งสาเหตุที่หลายคนมองข้าม
อืม
อืม
คือ
นั่นก็คือปัญหารูขุมขนที่มันกว้างครับ
อ๋อเหรอรูขุมขนกว้างนี่ทำให้เราแก่เร็วเหรอเนี่ย
ใช่
อ่าถูกต้องสิครับ
ใช่นะครับปัญหารูขุมขนกว้างเนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยนะ
ไหนดูหน่อยสิคะ
ครับ
ครับดูแก่
ค่ะ
อ่า
นะครับเป็นผิวที่ค่อนข้างที่จะมีความเขาเรียกว่าตะปุ่มตะป่ำ
อืม อ่
อืม
นะครับเป็นผิวลักษณะเหมือนผิวคนแก่ครับ
า เออ
ครับผม
ที่ผิวจะไม่เรียบนอกจากนี้นี้ยังไม่พอครับคุณผู้ชมนะฮะยังมีปัญหาในส่วนของริ้วรอย
เออเออ
ครับผม
เออใช
นะฮะอัน่นี้มันจะเริ่มมาตามวัยแต่บางคนเนี่ยก็จะมาก่อนวัย
เออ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  อ่
ครับผม
นะฮะเกิดจากการใช้สีหน้ามากเกินไป
า อ่าค่ะ
นอกจากนี้ยังมีปัญหารูขุมขนที่มันอุดตันคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ผิวเนี่ยจะเป็นตุ่มนูนแล้วก็ไม่เรียบ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตะปุ่มตะป่ำและลักษณะเหมือนผิวของคนแก่นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เราต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าการดูแลในเรื่องของพวกริ้วรอยร่องลึกหรือแม้แต่เรื่องของรูขุมขน
ครับผม
อืม
ไม่ใช่เป็นปัญหาที่เรียกว่าดูง่ายนะคุณ
อ่า ก็น่า
อา
เพราะว่าอะไรถ้าคนเรามันมีร่องแล้วมีความมีริ้วรอยขึ้นมา
จะสิฮะ
อา
แล้วหรือว่ามีรูขุมขนที่กว้างขึ้นกว่าปกติแล้ว
ครับผม
ครับ
แปลว่ากำลังส่งสัญญาณให้เราเห็นเลยว่ามันเข้าไปเนี่ยปัญหาเนี่ย
ครับผม อืม
มันลึกเข้าไปจนผิวชั้นหนังแท้ก็คือผิวชั้นลึก
อืม
ใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปจนถึงผิวชั้นลึกปุ๊บเนี่ยนะคะถ้าเราบำรุงดูแลฟื้นฟูไม่ถึงจุดเขา
ครับผม
ครับ
รับรองได้ว่าโอกาสที่คุณจะหายเนี่ยยากมาก
อ้าวถูกต้อง
ใช่
อ่า
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
และ อ่าค่ะ
มันต้องมีตัวช่วยที่ดี
ถูกต้อง
อืม
นะฮะเป็น
คุณ
อ่าถูกต้องครับ
สามขั้นตอนเลยดีกว่า
ถูกต้องสามขั้นตอนนั้นก็คือ
ต้องครับ
เซตบาคูนี่โกไฮโซซีรีส์
ว้
แน
นะฮะ
่
าวนี่แหละฮะ
นะคะสามขั้นตอนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเขาได้ส่วนผสมพิเศษสำคัญมาเนี่ยนะคะตัว้แรกเลย
โอ
ครับ
คือ
ก็คืออะมิโนโปรตีนจากไข่มุกขาว
อ่าถูกต้องครับ
อืม
ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟู
ครับ ครับ
อืมแก้ไข
นะคะยังไม่พอเรายังมีผสมผสานกับไข่ปลาคาเวียร์
โอ้นี่อาหาร
โอ้โฮ
ทำให้ผิวเนี่ย
ชั้นเลิศเลยนะ
เรียบแล้วก็เนียนขึ้น
อาครับ
อ่า ถูกต้องครับ
ยังไม่พอค่ะคุณยังมาเพิ่มเติมกับทองคำบริสุทธิ์
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ใช่ครับ
โอ้โฮ
คือทองคำบริสุทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส
ใช่ครับ
ครับ
และตบท้ายไปอีกหนึ่งผลไม้ก็คือ
โอ้ ครับ
อ่า
เรื่องของตัวทับทิม
ใช่
ครับ
ตัวนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระคุณ
ครับ
อา
อ่า
คิดดูว่าการบำรุงฟื้นฟูรูขุมขนกว้างแล้วก็ริ้วรอยร่องลึกต้องใช้ถึงสี่ส่วนผสม
ถูกต้องครับ
ครับ
แต่มันอยู่ในสามขั้นตอนนี้
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเขาได้มีการทำงานวิจัยออกมาแล้ว
ครับ
อ่า
ว่าสามขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญมากๆขาดขั้นใดขั้นหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะไม่เห็นผลและมีโอกาสที่คุณจะเป็นมากขึ้น
ครับ ถูก ถูกต้อง
อ่า
โอ้โฮ
ครับ
เพราะเรามาดูว่าตัวแรกมันก็คือเจลล้างหน้า
ใช่ครับ
ครับ
ที่มีสี่ส่วนผสมเขาก็จะช่วยได้ตามนี้เลยค่ะ
ใช่นี่
ท่านผู้ชมนะทั้งลดในเรื่องของแบคทีเรียสิ่งสกปรกที่อุดตันนะครับแล้วก็ที่
ครับ อาครับ
ค่ะ
สำคัญนะสารสกัดแต่ละตัวที่คุณซูซานบอกไปก็ยังช่วยในเรื่องของการบำรุงผิว
ใช่
ทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรง
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
เซลล์ผิวมีความเนียนเรียบ
อืม
ค่ะ
ใบหน้าขาวกระจ่างใสร
ถูก
ครับ
ิ้วรงริ้วรอยร่องลึกตื้นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ต้อง เอ
อืม
โอ้โหและผลิตภัณฑ์
อตัวที่สองค่ะ
ครับ
ตัวที่สองก็คือตัวครีมบำรุง
โอ้
ใช่นะครับ
อ่า
Lifting Perfect
ครับ
ค่ะ
สุดยอดนวัตกรรมความงามและที่สำคัญในเซ็ตโกเนี่ยเข้ามาในรูปแบบของจรวดนำความสวย
ครับ
ค่ะ
จรวดบ่งบอกถึงความรวดเร็ว
ค่
อา
ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมถึงสี่ตัวท่านผู้ชม
ะ
ครับ
ลองดูนะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม ครับ
ค่ะ
ติดต่อกันไม่เกินหนึ่งสัปดาห์อย่างที่คุณสุซานบอก
ครับ
ค่ะ
ปัญหาทุกอย่างในเรื่องของความแก่ที่พี่กบได้บอกท่านผู้ชมไปถูก
เออ
อา
คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าดูจากรูปก่อนและหลังเวลาที่เราจากที่เราใช้นะ
อา ครับ
อ่า
อย่างกรามเราเนาะก็คือแบบ
อา
อ่า
ว่ามันจะเหมือนกับคนมีกรามเลยนะ
ครับมัน
ใช่มัน
เพราะว่า
หย่อน
ย้อยฮะ
ถ้าเกิดว่ามันย้อยแล้วมันห้อยลงมา
นะ ใช่ ครับ
ครับผม
แต่พอมารูปหลังใช้มันฟืดขึ้นไปอะ
เป็นไง
อาเขาเรียกว่าหน้า
คุณ
V shape
เอ
เห็นไหม
นะครับ
อ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปพึ่งในเรื่องของแบบว่าความเจ็บนะที่จะ
อ
อ่า
ต้อ
า
เจ็บปวดไม่ต้อง
งใช้ของใช้เข็มนะเราก็
ใช่ ไม่ต้องศัลยกรรมแล้ว
ครับผม
เรียกว่านะคะใช้ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาบำบัดเพียงแต่
ครับ
ครับผม
ธรรมชาติเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการสกัดให้ถูกขั้นถูกตอน
ถูกต้องครับ
อืม
แต่ที่ไปก่อนนั้นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามมันมันก็คือ
ครีมกันแดดท่านผู้ชมครับสำคัญสุด
ครับ
ค่ะ
เลยนะนวัตกรรมความงามในเรื่องของครีมกันแดดทุกวันนี้
อืม
ค่ะ
หลายๆคนกังวลอย่างที่คุณสุซานบอกเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
เหนียวเดี๋ยวเหนอะเดี๋ยวไม่ซึมเ
อา ครับ
ค่ะ
ดี๋ยวอุดตันเป็นสิวบางคน
อา
ค่ะ
หน้าขาวหน้าวอกหน้าลอยหน้าเยิ้ม
โอ
ใช
อุ้ยปั้ญหาเยอะแบบนี้หลายๆคนบอ
้ ครับ
ค่ะ
กว่าทำยังไงดีก็เลิกใช้กันแดดไปเลยไม่ได้นะ
ครับ
อ่าไม่ได
ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
กัน้แดดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการโปรเทคผิวหลัง
ค่
ครับ
จากที่เราได้มีการบำรุงเข้าไปแล้ว
ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ Extra Sun
คือ นี่แหละตัว
อา
ค่ะ
Extra Sun นะฮะผลิตภัณฑ์ตัวครีมกันแดดของ เซ็ตโก ไฮโซซีรีส์
อา
ค่ะ
ซึ่งตอบโจทย์ท่านผู้ชมว่าทาแล้วซึมเลย
อ่ะเรามาดูตัวแรกเลยขั้นตอนแรกที่หลายคนอาจจะคิดว่าอะไรก็ได้แต่เราบอกเลยว่าไม่ได้เลยนะ
อา
ใช่ครับ
ครับ
การล้างหน้าไม่สะอาดหรือเอาผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่เหมาะกับผิวของเรามาใช้เนี่ยนะคะ
ครับ
แย่
จะยิ่งส่งผลทำให้ผิวหน้าเราแย่ขึ้นกว่าเดิม
แย่ครับนี่
อืม นะครับมีความสมดุลเป็นก่ลาง
นี
อุ้
นะครับ
อุ้ยนี่มาดู
นี่
ย
เนื้อเขานะคะดูสิดูอ้า
ครับ อา
วนี่นะคะ
ครับ อ่อนโยนกับทุกสภาพผิว
เสียงนี่เหมือนกับเจอผู้ชายหล่อๆเลยนะฮะ
นะครับตัวเจลมีความอ่อนโยนมากนะครับ
<laughs> ค่ะ
เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้านะครับ
อ่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่าย
า
ผิวบอบบาง
นี
ผิวผ่สมนะครับ ก็สามารถใช้ได้
ผิวที่เรียกว่าบางมากๆบอบบางมากๆก็สามารถใช้ได้
ครับ
ครับ
เวลาที่เราล้างเนี่ยนะคะเราเนี่ยนะคะเรียกว่าไม่ต้องไปแบบว่าเว้นรอบดวงตรงดวงตาล้าง
โอ้ยจัดเลย
อา
ได้หมด
จัดได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของสารต้องห้ามต่างๆหรือแม้แต่สารที่เรียกว่าเป็นเคมีก็จะไม่แสบตา
จัดได้เลยครับ ใช่ครับ
ครับ
นะคะและที่สำคัญเนี่ยนะคะเราล้างทำความสะอาดปุ๊บเนี่ย
โอ้โหล้างแล้วเป็นไงฮะ
โอ้โฮ
ท่านผู้ชมรู้สึกเลยว่าผิวเรานิ่มขึ้น
เนียนเลยนะครับ
แล้วหอมด้วยนะ
อ่าเนียนนุ่มเพราะว่าด้วยส่วนผสมสำคัญถึงสี่ตัวที่เราบอกไปเขา
ครับ
ครับผม
ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงฟื้นฟูแล้วก็แก้ปัญหาไปในขณะที่เราล้างหน้า
อืม
อ่า
ซึ่งโดยปกติการล้างหน้าคือการนำพาพวกสิ่งสกปรก
ครับ
นะคะบางผลิตภัณฑ์คือนำพาไปแล้วผิวแห้งเนี่ยก็คือเอาสิ่งสำคัญของผิวเราไปด้วย
เออ โอ้โฮ เอาความ
อ่าถูก
แต่
ชุ่มชื้นไปด้วย
ต้องครับ
อ่าแต่ตัวนี้นะคะสำหรับเจลล้างหน้าทับทิมของเราตัวนี้กับสี่ส่วนผสมสำคัญอยู่ในนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
นอกจาก นำพาสิ่งสกปรกออกไปยังบำรุงทิ้งเหลือนะ
อ่า
ครับ
พวกการบำรุงดูแลและทำให้ผิวเนี่ยนวลแล้วก็นิ่มนะ
ใช่
อา
คะ
ครับ
ชุ่มชื้นผิวอุ้มน้ำนะครับ
แล้วก็ชุ่มชื้นนี่แหละคือความสำคัญนี่ขั้นตอนที่หนึ่ง
ใช่
ใช่
ครับ
ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ
ครับ
โอ้โฮ อันนี้สำคัญมาก
นี่
ๆ นะครับ หลายคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มองข้ามเรื่องของการบำรุงนะครับแต่การบำรุงวัน
นี่
ในวันนี้เนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จก็ด้วยส่วนผสมที่เราคัดสรรมา
ถูกต้องอย่างที่บอกย้ำและเน้นทันทีนะคะสี่ส่วนผสมอะมิโนโปรตีนจากไข่มุกขาว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์ทำให้ผิวเรียบเนียนรวมไปถึงเนี่ยนะคะ
ครับ ทองคำบริสุทธิ์
ทองคำบริสุทธิ์ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสและตบท้ายด้วย
นี่ครับ สารสกัดจากผลทับทิมครับ
ใช่
อ่าต้าน
ต้านอนุมูล
ครับ
อนุมูลอิสระนั่นเองเนี่ยทาปุ๊บนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
อิสระ นี่ซึมเร็วมากนะครับ
ฟึบเนี่ยนะคะเราทาไปเนี่ยนะคะคือนี่ค่ะไปเรียบร้อยละ
ซึมไว ครับ
ใช่ครับ
นี่
ซึมเข้าไปสู่ใต้ผิวและที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาจะซึมอย่างรวดเร็วเพื่อเข้าไปถึงผิวชั้นลึก
ใช่ครับ
ใช่
นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ริ้วรอยร่องลึกของเราตื้นขึ้นอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัดนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ในระยะเวลาเนี่ยบอกเลยประมาณเจ็ดวันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ อา
ถูกต้อง
ครับ
และตบท้ายอย่างที่คุณเจบีพูดเมื่อสักครู่นี่นะคะ
ครับ ก็คือครีมกันแดดนะฮะ
ตรงก้นเขาเนี่ยจะมีเปิดกับปิดนะคะท่านผู้ชมก็หมุนมาทาง Open นี่นะ
ครับ
อ่า นะฮะ
คะ อืม
อา
นี่ค่ะ
ท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมใช้ก็อย่าไปกังวลนะฮะ
นี่ครับกันแดดนะครับใช้ง่ายนะครับ
นี่ ท่านผู้ชมดูกันแดดเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นเนื้อที่เป็นสีขาวอย่างหลายคนเนี่ยนะคะคือทาโอ้ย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 ฉันเนี่ยนะทาไปเสร็จปุ๊บหน้าเป็นปื้นนี่
ครับ เออนะครับ
อ่า
ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเนื้อกันแดดเนี่ยนะคะถ้า
ครับ ครับ
ครับผม
เขาเนี่ยมีส่วนผสมเนี่ยนะคะเรียกว่าไม่สามารถซึมเข้าไปใต้ผิวได้เขาก็จะเรียกว่าลอยอยู่บนหน้า
อา อานะครับ
ครับผม
หน้าก็จะขาวแต่ว่านี่ค่ะท่านผู้ชมมันไปหมดแล้ว
ทาแล้วซึมไปเลยนะฮะ
อา
แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะหน้าเนี่ยนะคะทาปุ๊บซึมทันที
ใช่ ใช่
จะดูนวลเนียนใส
นี่นะคะ จะ
ถูก
นะฮะ
protect อ่า
ต้อง
เอส
นะครับ
พี เอฟ ถึง
หก
หก
หกสิบ
สิบอา
สิบนะครับ
เท่านะคะนี่คือสามขั้นตอนความสวยค่ะท่านผู้
ครับ
อืม
ชมค่ะที่สำคัญเราไม่ได้มานั่งพูดกันแบบเมาท์มอย
ใช่ครับ
ครับ
แต่เรามีการการันตีด้วยค่
โอ้โฮ
ในเรื่องของค
ะ
จากผู้ใช้จริงนะ
วามปลอดภัยใช่ครับนะฮะท่านผู้ชมฮะความปลอดภัยมาก่อนท่านผู้
ค่ะ ค่
ครับ
ชมครับอย่าลืมนะสำคัญมากก็คือการรับรองนะจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.รวมถึงนะฮะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาด้วยหรือว่า
ะ
ซี ที เอฟ เอ รับประกันความปลอดภัยให้ท่านผู้ชมใช้ผลิตภัณฑ์อย่างมีความสุขถึงสองเท่าครับ
ใช่ครับ
อ่าก็
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะ
ค่ะ
อา
ท่านผู้ชมครับใครบอกว่าอยากสัมผัสและ
อา
เซ็ตโกไฮโซซีรีส์
เออ
ครับ
ขอจัดหนักมาเลยได้ไหมคะ
อา
เอาได้วันนี้ท่านผู้ชมมาดูกันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับเซ็ตโกไฮโซซีรีส์ประกอบไปด้วยสามขั้นตอนความสวยวันนี้จาก
ค่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่สำคัญเท่านั้นไม่พอวันนี้ท่านผู้ชมดูดีๆนะฟลึบมาของแถมนะ
อืม
มูลค่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท
ครับ
โอ้โห
เป็นของท่านผู้ชมเลยวันนี้ซื้อเซ็ตโกหนึ่งเซต
ครับ
ค่ะ
เราแถมให้อีกหนึ่งเซต
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเรามีเซรั่มจากบาโคนี่ให้ถึงสามตัวด้วยกัน
โอ้โ
โอ้โห
เอาไปแบบนี้บำรุงให้ใบหน้าของเรามีความอ่อนเยาว์อีกครั้งเพราะฉะนั้นทั้งหมดหน้าจอที่ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ตอนนี้ซื้อเซ็ตโกหนึ่งเซต
ฮ
ค่ะ
ได้เซ็ตโกอีกหนึ่งเซตที่สำคัญเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าอีกสามชิ้นสามแบบการดูแลสามอย่างด้วยกัน
ใช่ โอ้โฮ
โอ้โห
ทั้งหมดนี้หน้าจอจากปกตินั้นเป็นหมื่น
ย เป็นหมื่น
ครับ
เป็น
เกือบเกือบ
ครับ
หมื่น
หมื่นสองเลยนะ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมหั่นราคาหมื่นทิ้งเลยแล้ว
ครับ
เออ
จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
นะครับ ครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดรีบกดไปเลขสี่ตัวนี้ค่ะ
สายด่วนความสวย หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ หรือถ้าไม่ติด ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า ครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะวันนี้โปรโมชั่นของเซ็ตโกไฮโซ
ค่ะ
ครับ
ซีรีส์นี่นะฮะเด็ดจริงๆนะ
ถูก
โอ้โฮ
ครับ
ต้องต้องบอกเลยนะถูก
นะครับไม่ซื้อเสียใจแน่นอน
ถูกต้องครับ
ต้องคือมันแรงมากท่านผู้ชมเอาเป็นว่าสามขั้นตอนนี้เนี่ยนะคะเกือบ
นะครับ ครับ
สี่พัน
อืม
ลดราคาหั่นราคาลงมาแบบว่าไม่ถึง สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่
ครับ
แล้วก็ได้ไปอีกหนึ่ง
ครับ
อา
อ่า
คือสองเซตนี้เนี่ยรวมกันแล้วมันก็เหมือนกับเซตไม่ถึงพันนะ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
เซตประมาณเก้าร้อยกว่าบาท
ถูกต้อง
ใช่ครับ
และยังไม่พอมันยังมีแบบว่าสามตัวที่เป็นซุปเปอร์เซรั่มนะคะ
อ่
อา
สเต็มเซลล์แล้วก็เซ
า
อา
รั่มทองคำที่เรียกว่าดูแลแต่ละปัญหา
ให้ฟรี
ครับ
แตกต่างกันเนี่ยมาอีกสามขวด
โอ้โฮนะครับ
ใช่ครับ
หารกันออกมาเฉลี่ยออกมาต้องบอกเลยนะคะว่าตกเนี่ยนะคะเรียกว่าไม่ถึง
ถูกมาก
ห้าหกร้อย ต่อเซตอะ
ๆใช่
ถูกต้องครับ
เออคือมันถูกมากท่านผู้
นะครับ
ใช่
ชมค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับสามขั้นตอนการดูแลผิว
อืม ครับผม
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของนะคะรูขุมขนที่เรียกว่ากว้าง
อืม
อืม
คือหลายคนเป็นรับรองได้แล้วเชื่อได้เลยนะคะทุกคนไปส่องกระจกแล้วก็ไปซื้อกระจกที่เรียกว่ามันขยายอะ
ครับ อา
ครับผม
เออ
เออแล้วเราส่องปุ๊บเราจะเห็นเลยนะ
โอ้โฮ
ว่ารูขุมขนเรามันกว้างหรือมันแคบ
หน้าเราจะไม่เรียบเลย
เออนะฮะ
เออนะคะหรือถ้าบางคนแบบว่าอุ๊ยไม่มีกระจกนะคะล้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วทาแป้งลงเลย
ครับผม
อา
ครับผม
แล้วท่านผู้ชมส่องใกล้ๆเห็นเลย
เห็นเลย
อืม
ถ้าเห็นปุ๊บแปลว่ามันกว้างแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เพราะจริงๆมันจะต้องใช้กระจกที่ขยายนะ
ถูก
อา
เราถึงจะเห็นแต่ถ้าเกิดเรากระจกเบสิกอะ
ต้องครับ เออ
ครับ
เรายังเห็นน่ะ
แล้วยังเห็นเนี่ยนะ
อา
อันนั้นเรียกว่านะคะถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะ
โอ้โห
อืม
เออสำหรับรูขุมขน
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่รูขุมขนที่ทำให้เราดูแก่
ครับ
อ่า
แต่ว่ามันยังมีในเรื่องของร่อง
อ๋อ
ริ้วรอยร่องลึก
ร่องหย่อนคล้อยริ้วรอยตีนกาอุยตายละ
ตีนกา โอ้โฮ
พูดไปแล้วเนี่ยนะคะ
<chuckles>
เสียเซลล์ฮะ
ดิฉัน
เออ
ชีวิตเนี่ยฮะ
ดิฉันต้องบอกเลยนะคะว่าทุกคนไม่ต้องกลัว
ครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นแน่
ถูกต้อง
ใช่
เออ
ครับ
นะครับ
แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะให้มันเกิดมากเกิดน้อยหรือไม่ให้มันเกิด
ใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าคนที่เรียกว่าอยากจะขจัดมันออกไปไม่ใช่ให้มันเกิดจนหนักแล้ว
ใช่ครับ
อา
อ่า
แล้วค่อยมาดูวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าคนที่ยังไม่เกิดรีบใช้
ใช่
ครับ
คนที่กำลังเกิดและเป็นน้อยก็ต้องรีบและไอ้
ครับ ใช่ครับ
อืม
คนที่เป็นหนักๆยิ่งต้องรีบใหญ่เลย
ใช่
ครับ
นะคะดึงตัวเองกลับมาย้อนวัยตัวเองนะคะกับสามขั้นตอนความสวยของเราในวันนี้นะคะกับเซตบาโคนี่โก
ครับ ใช่ครับอืม
ไฮโซซีรีส์ครับ
ใช่
เท่านั้นเรามาพูดเนี่ยไม่เพียงพอนะ
ไม่พอ
ใช่
ดิฉันไม่อยากจะเมาด
อา
อ่าต้อิงเมาต้องเมา
ฉันอยากจะบอก
ให้ ให้ไปดูคนคนหนึ่งดีกว่า
ดิฉัน ดิฉันอยากจะบอกว่า
ต้องเมาฮะ
เมื่อก่อนเขาพูดกันว่าสามสิบยังแจ๋ว
ครับ
ครับ
ดิฉันว่าดิฉันก็แจ๋วแล้วนะเพราะดิฉันเนี่ยสี่สิบกว่า
เออ
ครับผม
เออ
ดิฉันสี่สิบกว่าๆเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะดิฉันก็คิดว่าตัวเองแจ๋วแล้ว
โอ้โฮอา แจ๋วแล้วใช่ไหม?
อ่า
แต่พอมาเจอคนนี้
เป็นยังไง
ต้องหลีกทางเลย
ดิฉันต้องชิดซ้ายตกคลองไปเลยนะคะคุณ
เพราะว่าเธอเจ๋งกว่าครับ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกเลยหกสิบสามค่ะ
เท่าไหร่แล้วฮะ โอ้โห
โอ้โฮ
ดิฉันรู้ลึกรู้แน่รู้แท้นะ
ครับ
เพราะ
เออ
คะสำหรับผู้หญิงคนนี้
ว่า
ครับ
คือฮะเพื่อนเหรอฮะ
เพราะว่าเป็น โอ๊ยเอาไม่ได้แล้วนะคะ
เป็นอะไรฮะ
เออ
อ่ะอันนี้เป็นคุณแม่ของ
โอ้โ
อ๋อ
ดิฉันเอง
หแทบไม่น่าเชื่อ
หกสิบสามปีท่านผู้ชมดิฉันก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองหน้าแก่หรือคุณแม่หน้าอ่อนนะคะ
นะฮะ ครับ <laughs> ดูรูปแรกนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ รูปก่อนใช้นะฮะ ก็คงจะตามวัยเลยนะฮะหกสิบสาม
ค่ะ อ่ะถูกถูก
นะฮะก็ประมาณนี้เออ
ก็มีฝ้ามีกระร่องลึกริ้วรอยหย่อนคล้อยนะอ่า
ใช่นะครับ แต่พอรูปหลังคุณผู้ชมนะฮะ ชุดสีชมพูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้เลยว่าผิวหน้าขาวใสขึ้นนะฮะ
ใช
ริ้วรอ่ยตื้นขึ้นนะฮะ
ใช
ครับผม
ผิวห่น้าที่หย่อนคล้อยก็กระชับเข้ารูปมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะนี่คือนะคะผู้ใช้จริงเห็นผลจริงที่พิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าหกสิบก็แจ๋วได้แล้วนะ
ครับ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ครับ
นะฮะ
สามสิบนะ
ถูกต้อง
อืม
ยังไม่พอนะสามขั้นตอนนี้แล้วก็แถมให้ไปอีกหนึ่งเซตไปเต็มๆ
ครับ อา โอ้โฮนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ค่ะ
อ่านี่คือทีเด็ดนะฮะ
หนึ่ง เซตนี่เซตใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
เออแต่นี่คือทีเด็ดค่ะ
ทีเด็ดครับ
ครับ
สามขวดนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดของเซรั่ม
อา
ถึง
ครับ
นี่นะคะ
สามตัวนะ
สามตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามีรางวัลการันตีทุกตัว
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เราเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่า
อ่ะหยิบขึ้นมาเลยฮะ
ครับนี่ครับ
นี่นะคะ
คุณสุซานครับ
ตัว แรก
Bacuni Pearl Super Serum นะฮะ
ค่ะตัวนี้นะคะเขาจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินใต้ผิวเลย
สำคัญ
อืม
นะคะคุณ
มากนะท่านผู้ชมขาดไม่
ครับ
ค่ะ
ได้นะ
ค่ะ
ใช่
ผิวของเราเมื่อขาดคอลลาเจนอิลาสตินนะฮะ
อา
ค่ะ
มาแล้วใบหน้าเริ่มไม่เข้ารูป
อา หย่อนแล้ว
นี่ค่ะ
เริ่มมีความหย่อนคล้อย
ค่
ครับ
นะครับแต่นวัตกรรมความงามในเรื่องของตัวซูเปอร์เซรั่ม
ะ
อืม
เข้าไปนะทำให้ผิวของเรามันตึงขึ้น
ครับ
ค่ะ
การเติมคอลลาเจนนะผิวพรรณมันจะเต่งตึง
อืม
เออ
เปล่งปลั่งมี
ค่ะ
ครับ
น้ำมีนวลมีออร่านะ
อ่า อ่
อา
ฮะผิวมีความยืดหยุ่น
า
ครับ
อ่าผิวเด้งขึ้นแล้วก็
อ่าฟู
ครับ
ช่วย
ขึ้น
อา
ช่วยในเรื่องของการปรับรูปหน้าให้กระชับด้วยนะค
ใช
นี่เห็นไหมุ
่
ณ
ไม่มีเหนียง
นะครับ
เขาได้รางวัลด้วยนะตัวซุปเปอร์เซรั่ม
ครับ
ก็
เป็น
อา
คือ
รางวัลการันตีจากประเทศ
สวิตนะครับ
อ่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็คือ
ใช่ครับ
Swiss Technology Award นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ปี สองพันหก ตัวที่สองเลยค่ะ
อ่ะหยิบมาเลยครับ
ครับนี่
ค่ะ
ตัวที่สองนะครับ
เลยครับกับตัวนะฮะ สเต็มเซลล์นะฮะ
เต็มเซลล์เนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นตัวเซรั่มที่ช่วยเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย
อันนี้ดีนะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เติมในส่วนของร่องนะฮะ แล้วก็เติมหลุมนะฮะ
ค่ะ ค่
อ่า
เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหานะฮะ
ะ
รูขุมขนอาจจะกว้างเมื่อกี้ไง
ค่ะ
เ
อ่าใช
อืม
ติมหลุม่ให้เต็มขึ้นนะฮะ
ใช่ปัญหาร่องลึกริ้วรอยนะคะตัวนี้ก็ได้รางวัลการันตีมาเหมือนกันนะค
ใช่ นะครับ
ใช่ครับราง
ใช่
ะ
วัลทวีปยุโรปเลยนะกา
ครับ
อ่
รันตีในเรื่องของ
ใช่
า
การสร้างเซลล์ผิวใหม่
ค่ะ
ครับ
European Cosmetic Innovation Prize นะครับท่านผู้ชมครับการันตีในเรื่องของการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับ
นี่ เรียกว่าก็มีมงกุฎติดตามตัว่มาอีก
โอ้โฮ ใช นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีผู้ใช้จริงดูคุณดูคุณดู
โอ้โฮใช้แล้วหน้าเด็กนะครับ
นี่คือตัวที่สองนะคะ
ครับ
ครับผม
อ่ะตัวสุดท้ายนะคะที่เราให้ฟรีไปนะคะก็คือเซรั่มทองคำ
ครับ ใช
อันนี้นวัตกรรม่ความงาม
ครับ
ค่ะ
จากส่วนผสมจากธรรมชาติที่ดีที่สุดถึงสามตัว
อืม
ค่ะ
อะมิโนโปรตีนจากไข่มุกแท้ต้องมีอยู่แล้ว
ค่
ครับ
นะครับสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์อาคาเวียร์เรา
ะ ใครปะคาเวียค่ะ
คา
อ่าเรา
คาเวีย
เวียร์
จัดให้นะครับ
คุณจะคาเมียอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ <laughs>
และก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเซรั่ม
ครับ
ค่ะ
ทองคำก็ต้องมีทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถช่วยเข้าไปในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานินนะคุณ
ใช่
ใช่ครับ
ช่วยลดฝ้ากระ
ลดฝ้ากระ
ก็จะทำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยนี่เห็น
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไหมคะอย่าง ใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยแน่นอนเลยนะคะ
สีผิวเปลี่ยนแน่นอนครับ
ถูกต้อง
สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ในเรื่องของความขาวกระจ่างใสอย่างแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ทองคำนะครับ
สามตัวนี้
ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ อ่าก็คือวชนะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่
นี่ก็
ครับ
ครับ
รางวัลมาอีกอุ้ย
อ่ะ
ใช่ครับ
ตายละสามตัวนี้มีมงกุฎติดตามตัว
อา
แต่มงกุฎนี่นะ
เห็นไหม
ไม่ต้องแลกด้วยตังค์นะวันนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เราให้ฟรี
ค่ะ ใช
เออ เซตนี้ทั้งเซตเลย
แถม่ไปกับโอ้โห แถมไปสามตัวแบบนี้กระปุกใหญ่แบบนี้ท่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมครับ
เรามาดูโปรโมชั่นพิเศษดีกว่าย้ำและเน้นกันอีกครั้งเพราะดิฉันเนี่ยตื่นเต้นนะคะต่อ
จัดให้จัดให้ อ่า
โอ้โฮ
ไปนี้จะไม่มีคนแก่แล้วในโลกนี้ค่ะ
เออ นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะไม่อยากแก่เอาไปเลยครับ เซ็ตบาโคนี่โกไฮโซซีรีส์จากปกติ
ค่ะ ค่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ต้องจ่าย
ครับ
ค่ะ
วันนี้เอาไปเลย หนึ่งเซต หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็อย่าลืมนะซื้อ หนึ่ง วันนี้ เราแถมผลิตภัณฑ์เซ็ตโกไฮโซซีรีส์ให้อีก หนึ่งเซต
หนึ่งเซตโอ้
ที่สำคัญไม่
โอ้โฮ
โหย
พอเซรั่มนวัตกรรมความงามในเรื่องของการดูแลผิวหน้าอีก สาม ชิ้น
โอ้ที่เราพูดไปทั้งหมด
ครับ
ถูก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมขาวันนี้นะคะมูลค่ารวมทั้งหมดเลยนะคะเกือบ หมื่นสองพัน บาท
โอ้โหแต่วันนี้ท่านผู้ชมก็หั่นหมื่นสองนะทิ้งไป
ครับ
เอ่อ
เลย
เออ
เอาย้ำอีกครั้งนะคะกับเซตโกหนึ่งเซต
ใช่
ครับ
แถมฟรีเซตโกอีกหนึ่งเซตก็คือสามขั้นตอนรวมแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดหกชิ้นแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
และยังไม่พอได้นะคะเซรั่มนะคะที่มีมงกุฎติดตามตัวอีกสามขวด
ใช่
อืม
ฟรีๆเลยหมดนี้เลย
ครับ อ่า
ครับ
หมดทั้งหมดเนี่ยนะท่านผู้ชมนะคะจ่ายเพียง
อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิทธิ์เป็นของท่านผู้ชมแล้วนะครับ กดโทรศัพท์ไปได้เลยที่สายด่วนความสวยหมายเลข หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ถ้าไม่ติด ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า ครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาบนใบหน้าทั้ง เจ็ด ประการ ผลิตภัณฑ์บาโคนี่จะช่วยแก้ไขปัญหาทั้งหมดของคุณ ทั้งปัญหาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ ผิวหน้าไม่กระชับ รูขุมขนกว้าง ทางสถาบันวิจัยของผลิตภัณฑ์บาโคนี่ ได้คัดเลือกไข่มุกสายพันธุ์ดี ที่มีความสมบูรณ์จากทะเลน้ำลึกในประเทศออสเตรเลีย หรือที่เรียกว่ามุกเสาสี่ที่มีความสมบูรณ์ในเรื่องของโครงสร้างโปรตีนไข่มุก เมื่อนำมาสกัดเอาอะมิโนโปรตีน ที่มีคุณสมบัติเป็นนาโนโมเลกุลทำให้ผลิตภัณฑ์สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ทันทีที่ใช้ ผสมผสานกับสารสกัดจากองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งถือว่าเป็น super oxidation ที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ปรับผนังของผิวให้มีความแข็งแรงบาโคนี่ Extra Everything Perfect จากราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น จำหน่ายเฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา